สวัสดีนะคะ ทุกคน วันนี้ก็อากาศเย็นอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า อากาศเป็นน้ำแข็งเลยวันนี้
Ja, det är korta sträckor.
ดูนะคะ เดินออกมาข้างนอก
Is.
เยอะ เด้ ดูนะคะทุกคนอุ้ย ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
Här.
อาทิตย์จ้ะ <laughs> เป็นน้ำแข็งเลยนะคะทุกคนจ๋า จับกล้องก็จะสายหน่อย <laughs> มือสั่นจ้ะทุกคน <laughs> ก็เดินด้วยเนาะ วันนี้ป้าจะเดินนะคะทุกคนจ๋าจะไม่ใช้รถนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ที่สถานที่ที่ป้าอยู่นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้าจะไปดูทางรถไฟเนาะอยู่ตรงนู้นนู้น เดี๋ยวป้าจะไปดูทางรถไฟ เพื่อให้เพื่อนๆดูนะคะให้ทุกคนดูนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ป้าจะเดินอย่างเดียวเนาะ ออกกำลังกายเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาทำ ทางรถไฟเสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวป้าจะพามาดูนะ ติดกับบ้านป้านุชเลยนะ เนี่ยเดินมาไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวดูรถก่อนมายัง <laughs> นี่ไง ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ไง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางรถไฟก็ทำใหม่ แต่ป้าคิดว่ายังไม่มีการวิ่งนะคะตอนนี้เขากำลัง ซ่อมแซมอยู่นะคะ ซ่อมแซม นี่ไงนะคะเมื่อก่อนนี้ป้าก็มาถ่ายตรงนี้ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ซ่อมแซมนะคะ ตอนนี้กว้างมากแล้วก็ใหญ่มาก ตรงนี้นะคะที่ป้าอยู่ก็ติดกับใกล้ๆกับทางรถไฟนะคะทุกคนเพราะว่าป้าอยู่จุด ใจเมืองนะคะ ป้าอยู่ระหว่างนี้เลย เดี๋ยวป้าก็จะเดินไปทางโน้นอีกนะคะทุกคนจ้าจะวิวสวยๆให้ ทุกคนดูนะจ๊ะ <coughs> โอ้ นี่ก็มีรถบัส วิ่งผ่านนะคะทุกคนจ๋า ที่ป้าเดินนี่ก็ลื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง แค่คืนเดียวเองน้ำแข็งเต็มเลยอุ้ยเดินไปก็หนาวลืมเอา ถุงมือมา รถก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะทุกคน จะออกไปไหนทีก็ต้อง เอาอะไรที่เขากรีดอ่ะป้าก็เรียกไม่เป็นเนาะกรีดน้ำแข็งออก
Vi säger de simmar.
You can?
Jag kan simma men inte nu, nu idag är kallt.
You can det?
Ja.
<laughs> ตรงนี้ก็ ที่สถานที่ว่ายน้ำของเด็กเนาะ ป้าไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆ กลัวความผิดเนาะ <laughs> กลัวความผิด เนี่ย ไม่กล้า เราก็เอาแค่พอประมาณนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ว่ายน้ำของเด็กหรือว่าคนโตก็ได้นะจ๊ะทุกคนเพราะข้างในเขาจะเป็นน้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่เล่นฟรีนะคะต้องเสียเงินเข้าไปนะคะซื้อบัตรค่ะ เมื่อก่อนป้าพนุก็เข้าไปเล่นเหมือนกัน ก็เสียหลายอยู่นะคะ จับกล้องสายหน่อยก็ต้องขออภัยนะจ๊ะทุกคนจ้า มันก็จะใส่หน่อย ขนาดใส่ไม้แล้วนะ มือไม่นิ่งเลย นี่นะคะตรงนี้ก็ ที่ป้าบอกอะครั้งแรกอะสถานที่ว่ายน้ำ ยังไงป้าพนุก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ป้าด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า สวัสดีค่ะโรลัน
สวัสดีครับ Hej då.
เฮโด
Hej då. Bye bye.